รถยนต์คือชีวิตหมูคิดแบบนั้นนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยปัจจัยในการใช้ชีวิตของทุกคนปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่ารถยนต์เนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆ ในการเดินทางในการประกอบอาชีพ ในการท่องเที่ยวทุกๆอย่างในชีวิตของเราต้องพึ่งพารถค่ะ หมูให้ความสำคัญในการดูแลรถส่วนตัวมากๆค่ะ เพราะรถเนี่ยคือชีวิต และรถก็ให้ชีวิตที่ดีกับเราค่ะ เราจึงต้องดูแลรถอย่างสม่ำเสมอเพื่อความปลอดภัยและความสุขในการใช้ชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันพรพรรณ ทิพย์มณีนะคะ ชื่อเล่นชื่อลูกหมูค่ะ เรียกสั้นๆว่าหมูก็ได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยหมูเป็นครูสอนภาษาอยู่ค่ะ แล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวที่หาดใหญ่นะคะ ก็เป็นเจ้าของคาเฟ่ค่ะ ก็ปกติก็เป็นคนใช้รถทุกวันนะคะ เวลาแบบว่าตื่นเช้ามาอย่างแรกก็คือเราจะต้องไปเหมือนเข้าร้านไปดูที่คาเฟ่ของเราค่ะ ส่วนใหญ่จะขับในเมืองนะคะ หรือว่าไปซื้อของอาจจะมีแบบการขนของบ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีการย้ายตำแหน่งคาเฟ่ก็เลยจะต้องขับบ่อยมากเลยนะคะ พูดตรงๆเลยนะคะ ขับอย่างเดียวค่ะ เป็นผู้หญิงที่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับช่างอะไรเลยอะค่ะ ก็เลยจะต้องแบบว่า มีผู้ช่วยที่คอยช่วยดูเรื่องตรงนี้ของเรา คือเราขับอย่างเดียวค่ะ แม้ว่าสไตล์การใช้รถของหมูเนี่ยอาจจะขับแค่ในเมืองนะคะ ไม่ได้ขับไปไกลหรือว่าสมบุกสมบันอะไรนะคะ แต่ รถคันนี้เนี่ยก็เป็นรถที่ เป็นเหมือนคนคู่ใจนะคะ ที่ช่วยในทุกเหตุการณ์นะคะ เปลี่ยนคาเฟ่ย้ายร้านย้ายบ้านนะคะ ก็ใช้คันนี้ย้ายของมาหมดแล้วนะคะ ก็เหมือนเหตุผลหนึ่งที่แบบเราคอยเช็ครถอยู่เสมอเนี่ยเพราะว่าหมูเป็นคนกลัวมากว่าถ้าเกิดเราไปแบบอุบัติเหตุไปอยู่รถมันดับหรือว่ามีปัญหายางรั่วอะไรเงี้ยค่ะกลางถนนเราทำอะไรไม่เป็นเลย ก็จะกลัวแบบนั้นมาก ก็จะคอยแบบดูแลรถเสมอก่อนที่จะออกเดินทางอะค่ะเราก็เลยอยากจะหาคนคนหนึ่งที่เป็นเหมือน ตัวช่วยหรือผู้ช่วยนะคะในการดูแลคนคู่ใจของเรานะคะหมูก็เลยไว้ใจ B-Quik ค่ะในการดูแลรถของเรา เพราะว่าเขาเป็นศูนย์บริการที่ได้มาตรฐาน ด้วยความที่สาขา B-Quik ตรงนี้นะคะ ก็เป็นสาขาที่อยู่ใกล้บ้านนะคะ เวลาก่อนกลับบ้านเนี่ยก็จะคอยมาเช็คลมยาง เช็คระยะอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนที่นี่เลยเพราะว่ามันใกล้บ้านมากนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนยางแล้วก็ล้อแม็กไปด้วยค่ะ สิ่งที่ชอบมากที่สุดนะคะของ B-Quik ก็คือการตรวจเช็คฟรี 30 รายการค่ะ ก็อย่างที่หมูพูดไปนะคะหมูเป็นคนไม่มีความรู้เลย แล้วก็เหมือนเป็นการ เตรียมตัวล่วงหน้าว่าอันไหนที่มันชำรุดหรืออันไหนที่เราต้องเปลี่ยนเนี่ยเราก็จะได้รู้ทันทีว่าโอเค เราควรเปลี่ยนแล้วนะ เราควรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะ ควรเปลี่ยนโช้คแล้วนะ ที่สำคัญก็คือพี่ๆช่างเนี่ยเขาสามารถตอบคำถามได้ว่าทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนจุดนี้จุดนั้นนะคะ เหมือนถ้าเราไปข้างนอกเนี่ยเหมือนไปร้านปกติเนี่ยค่ะ เอาจริงๆก็คือบางทีก็รู้สึกว่าไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ จริงๆมันต้องเปลี่ยนหรือเปล่า รู้สึกเหมือน เอ๊ะ นี่โดนหลอกหรือเปล่าเนี่ยค่ะ แต่ว่ามาที่นี่เราไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าเราสามารถถามได้ทุกคำถามเลยค่ะ คือสัมผัสได้เลยว่าพี่เขาน่าจะได้การเทรนแล้วก็การอบรมมาอย่างมีมาตรฐานทุกคนเลยนะคะ ไม่ใช่แค่แบบคนใดคนหนึ่งค่ะ สิ่งที่ชอบมากเลยนะคะ ก็คือเราใช้บริการที่นี่เขาจะมีระบบเหมือนโปรโมชั่นให้ผ่อนเป็นรายเดือนสูงสุดแบบบางทีเป็น 10 เดือนเลยค่ะ เคยใช้บริการที่อื่นมาอย่างเงี้ยบางทีเราต้องเปลี่ยนอุปกรณ์หรืออะไหล่ที่มันราคาสูงมากแต่มันผ่อนไม่ได้เนี่ย มันก็แอบจะไม่สะดวกเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าใช้ที่ B-Quik เนี่ยนอกจากโปรโมชั่นที่ให้ผ่อนแล้วนะคะเขายังมี B-Member นะคะที่เป็นการสมัครสมาชิกฟรีด้วยค่ะ เราก็สามารถได้รับนะคะโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง 7%ค่ะ แล้วหลังจากที่เราใช้เนี่ยมันก็จะมีการสะสมคะแนนนะคะ เราสามารถนำคะแนนพวกนี้เนี่ยไปแลกเป็นสินค้าและบริการ แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมกับ B-Quik ได้อีกด้วยค่ะ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดของการเดินทางคือความปลอดภัย ใครที่กำลังหาผู้ช่วยที่จะคอยดูแลรถของเรานะคะหมูขอแนะนำ B-Quik เลยค่ะ ทุกครั้งที่มาใช้บริการที่ B-Quik นะคะ รู้สึกอุ่นใจมากๆกับการบริการของพี่ช่างที่นี่นะคะทำให้หมูเนี่ยมีความมั่นใจ แล้วก็รู้สึกได้ถึงความปลอดภัยทุกครั้งในการเดินทางค่ะ และนี่แหละค่ะคือสิ่งที่หมูประทับใจแล้วก็รู้สึกชอบมากๆเลยนะคะ จากการใช้บริการที่ B-Quik ค่ะ เพราะทุกการเดินทางคือความปลอดภัยหมูจึงเลือกมาตรฐานศูนย์บริการดูแลรถยนต์ B-Quik ที่ใช่ค่ะ